Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจารวิทย์ชัยวิเศษ อยู่ชั้นอนุบาล3/2โรงเรียนบ้านล้องกวางจันทร์พิมาคมครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเทวดากับชายตัดฟืนครับเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายตัดฟืนคนหนึ่ง ผู้ยากจน อยู่มีความขยันหมั่นเพียร เขาอยู่กับอาศัยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าในบ้านหลังเล็กๆ ทุกๆวันเขาจะเดินเข้าไปในป่า พร้อมกับขวานคู่ใจ วันหนึ่งเขาไปตัดฟืน ฮึมฮึมฮึมอยู่ริมแม่น้ำ เกิดทำขวานหลุดมือ จมหายลงไปในแม่น้ำ เสร็จแล้วชายหนุ่มจึงยืนร้องไห้ ใครก็ได้ช่วยข้าที ทันใดนั้นเอง เทวดาก็มาปรากฏร่าง และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่าพ่อหนุ่มเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ชายหนุ่มตอบเทวดาว่า ก็ขวานของข้า ตกลงไปในแม่น้ำ เทวดาบอกว่าเดี๋ยวข้าช่วยงมให้นะ รอหน่อยได้ไหมจ๊ะ เทวดากระโดดลงน้ำตุ่มตำตุ่มตำได้ขวานทองเล่มใหญ่และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่า นี่คือขวานของเจ้าไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่มนี้ เทวดากระโดดลงน้ำตุ่มตำตุ่มตำได้ขวานเงินเล่มใหญ่และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่า นี่คือขวานของเจ้าไหมชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่มนี้ เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มตำตุ้มตำได้ขำเหล็กเล่มใหญ่และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่านี่คือขวานของเจ้าไหม ชายหนุ่มพยักหน้าทันทีใช่ใช่นี่คือขวานของข้า เทวดาเห็นว่าชายหนุ่มผู้นี้คิดดีคิดชอบข้าจะมอบขวาน เงินและขวานทองให้ ชายหนุ่มจึงก้มลงกราบเทวดา แล้วรีบวิ่งไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า และเล่าอธิบายต่างๆให้ฟัง ขณะที่เล่าอยู่ มีเพื่อนบ้านแอบฟัง เพื่อนบ้านก็รีบวิ่งเข้าไปในป่า โยนขวานลงน้ำ ตุ้ม เสร็จแล้วเสแสร้งแกล้งทำ ใครก็ได้ช่วยข้าที ทันใดนั้นเอง เทวดาก็มาปรากฏร่าง และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่า พ่อหนุ่มเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม เทวดาชายหนุ่มตอบเทวดาว่า ก็ขวานของข้าตกลงไปในแม่น้ำ เทวดาบอกว่า เดี๋ยวข้าช่วยงมให้นะ รอหน่อยได้ไหมจ๊ะ เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มตำตุ้มตำ ได้ขวานทองเล่มใหญ่และถามชายหนุ่มอย่างนี้ว่า นี่คือขวานของเจ้าไหม ชายหนุ่มพยักหน้าทันทีใช่ใช่นี่คือขวานของข้า เทวดาเห็นว่า เจ้านี่โกหกเป็นคนละโมบโลภมาก ข้าจะไม่ช่วยงมขวานของเจ้า ขอให้จนยากอย่างนี้ตลอดไป พูดปุ๊บเทวดาหายแวบ ชายหนุ่มจึงนั่งคอตก และถามกับตัวเองว่า ขวานทองก็ไม่ได้ ขวานเหล็กก็จมน้ำหายไป ไม่น่าละโมบโลภมากเลยเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์คนเรานั้นใหญ่ยิ่ง เป็นเรื่องจริงสังคมที่ควรหา ไม่ละโมบโลภมากตะนำพา สุขกายาล้ำค่ากว่าสิ่งใด ควรพอใจในสิ่งที่ตนมี แล้วความดีจะนำผลมาให้ สุขกายใจยังคนตัดฟืนเอ้ยจบแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหล